ครับสวัสดีครับ แขกบอนไซสวัสดี เพื่อนทุกคนนะครับที่เข้ามาชมคลิปนะครับ วันนี้ จะทำต้นหมากนะครับ ผมต้นเป็นตอนะครับตอขุด เคยคัดกิ่งไว้แล้วนะครับ แต่ทีนี้ปล่อยไว้นานนะครับ กิ่งก็บูม ฮะต้องคัดออกเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า กิ่งไหนที่สมควรที่จะเอาไว้นะครับ ที่จะเลี้ยงกี่กิ่งนะครับ คือมันเยอะมากนะครับ หมากก็จะเป็นลักษณะนี้ครับ ปลูกง่ายติดง่ายนะครับ แล้วก็ <coughs> เขาจะผัดใบง่ายครับผมนะเขาจะเปลี่ยนใบบ่อยนะครับ ถ้า ลักษณะนี้คือใบที่สมบูรณ์แล้วก็ เริ่มที่จะแก่นะครับ นะครับ ถ้าใบแก่นะครับ ก็จะเริ่ม ไหม้ตามขอบนะครับ แล้วก็จะ ร่วงหล่นเปลี่ยนใบใหม่ออกมานะครับ ถ้าเรางดน้ำ วันสองวันนี้นะครับ ใบที่แก่เนี่ยนะถ้าเราไม่อยากรีดใบนะครับ ก็คือจะมีเพื่อนที่ ที่ยังงงๆอยู่นะครับ กับการเลี้ยง เลี้ยงหมากเล็กหมากน้อยนะฮะหรือว่าหมากมั่งคั่งที่ผมเรียกอยู่นะครับ จะมีการถามว่าใบทำไมถึงเป็นอย่างนี้นะฮะก็คือ อายุใบเขาจะไม่นานนะครับ พอเขาจะเริ่มแก่เขาก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ แล้วเขาก็จะให้ใบใหม่นะครับ เดี๋ยวมาเอากิ่งออกเลยนะครับ ถ้าตอใหญ่ขนาดนี้ครับผมข้างล่างนะฮะ <coughs> อย่างน้อยต้อง กิ่งที่หนึ่งก็จะมาอยู่ที่หนึ่งคืบนะฮะ หมาก มั่งคั่งนะครับ ผมกิ่งที่ ตัดออกนี่ใครชอบที่จะทำเป็นไม้ เล็กๆนะครับ ก็เอาไปชำติดนะครับชำกิ่งได้เลยนะครับ ตอนที่ชำใหม่ๆครับผมผมก็ตั้งใจที่จะทำนี่เป็นกิ่งหนึ่งนะครับ เป็นไม้ที่ เตี้ยๆหน่อยนะครับแต่ว่า <coughs> กิ่งใหม่ที่ออกมานี่ค่อนข้างที่จะดูดีกว่านะครับก็เลยต้อง มาเลี้ยงกิ่งนี้แทนนะครับเป็นกิ่งที่หนึ่งนะครับ ก็เลยต้องตัด กิ่งต่ำๆนี้ออก เป็นไงครับเห็น <coughs> อ่าเห็นโครงนะฮะเห็นในรูปร่างที่ <coughs> ดูสบายตาขึ้นนะครับเพราะว่าเราเอา เอากิ่งที่มันปกคลุม จุดเด่นของไม้ต้นนี้ออกแล้วนะครับผม จุดเด่นของต้นนี้นะถ้าดูใกล้ๆนะครับถ้าซูมนะถ้าถ่ายแบบซูมก็จะเห็นเป็นซากอีกด้านหนึ่งนะครับ เป็นซากไม้ ที่ดูแล้วเป็นไม้เก่านะครับเป็นไม้คลาสสิกนะครับ ที่จะลงสีได้นะครับ ก็พิจารณาจากกิ่งที่หนึ่งนะครับผมกิ่งที่หนึ่งนี้ ก็จะมีกิ่ง บูมนะครับที่ซ้อนขึ้นมาสองสามกิ่ง ตามหลักของผมนี้คือเอาออกนะครับจะเหลือไว้กิ่งเดียวนะครับเพื่อจะได้ เห็นบางคลิปเขาบอกว่าเอาเลี้ยงด้วยกันนะฮะให้มันเป็นตัวช่วยในการโต นะครับแต่สำหรับคลิปของผมนี่มันจะเป็นการหลงทางนะครับ ขึ้นมาสองสามกิ่งนี้ก็จะโตไปพร้อมกันแต่อาจจะช้านะครับ เป็นการแย่งอาหารพูดง่ายๆนะครับเป็นการแย่งอาหารนะครับอยู่ในจุดเดียวกันฮะผมต้องเอาออกนะครับ ตั้งใจเลี้ยง ไปแค่กิ่งเดียวครับ นะจะมองจากมุมนี้ก็จะเห็นทันทีนะครับ ในกิ่งที่หนึ่งนะครับ แล้วก็มุมนี้เป็นกิ่งที่สองนะฮะแล้วก็สาม ตึ๊บ นะอยู่มุมนี้นะครับ ต้องแบบง่ายๆนะครับ กิ่งที่สองกิ่งที่สามนี่ผมก็จะตัดแต่งได้เลยนะครับ เพราะว่าขนาดกิ่งผมได้แล้วนะครับ ขนาดกิ่งได้ ส่วนกิ่งที่หนึ่งเป็นกิ่งเลี้ยงใหม่นะครับ เป็นกิ่งที่เลือกใหม่ เพราะว่ากิ่งที่หนึ่งตอนแรกเป็นกิ่งเป็นด้านล่างนี่นะคือตัดออกไปแล้วนะครับ นะต้องมาเลี้ยงกิ่งนี้ใหม่ ก็เลยต้องคงสภาพไว้นะฮะยาวๆไว้นะครับ ยังไม่ได้แต่งนะครับ เพื่อให้เขาโตทันเพื่อนนะครับหรือว่าโตกว่ากิ่งด้านบนนะครับ ส่วนกิ่งนั้นกิ่งที่สองก็คือตัดแต่งเลยครับผม ก็จะเห็นแล้วนะครับว่า กิ่งที่สองนี้ ก็เป็นรูปเป็นรูปของ กิ่งไม้ <coughs> ที่พร้อมที่จะโชว์ได้นะครับ กิ่งนี้นะครับ แล้วก็มากิ่งที่สามเลยครับ การแต่งกิ่งนะครับ ผมก็จะไล่ไปทีละทีละข้อนะครับ อย่างนี้ครับ นะครับ เพราะว่า ตัดครั้งที่ ครั้งนี้นะฮะตัดตรงจุดนี้นะครับ พอตัดครั้งที่สองก็ก็จะเป็นกิ่งนี้ฮะที่แตกออกไปนะฮะก็จะไปตัดอีกข้อหนึ่งของกิ่งนี้นะครับ อันนี้ก็สามารถเข้าลวดไว้เลยนะครับ จะได้ดูไม่เกะกะนะครับ หนึ่ง สอง แล้วก็สาม ส่วนข้างบนนะครับผมผมก็ตอนแรกก็ตั้งใจที่จะเลี้ยงนะครับ แต่ถ้าเราจะทำเป็นไม้ซากจริงๆนะฮะ ต้องเอาแค่นี้ครับผมต้องรอกิ่งใหม่อยู่ต่ำๆนี้นะฮะกิ่งที่สี่นะครับ ก็คือข้างบน วันนี้ก็คือตัดทิ้งไปเลยนะครับ อาจจะตัดขึ้นไปประมาณ สิบเซนนะครับผม เพื่อที่จะ แกะซากนะฮะให้เป็น ให้เป็นซากโผล่นะครับจาก จากกิ่งที่ที่ผมจะเลี้ยงอยู่ประมาณสี่กิ่งนะครับ อันนี้คือเป็นเลื่อยที่หาซื้อได้ง่ายๆนะครับผมตามห้างนะฮะ เดี๋ยวลอง ลองดูเลื่อยเฉพาะทางหน่อยนะครับ นี่นะครับเป็นยอดที่เคยคิดจะจะสร้างยอดเพิ่มนะครับแต่ดูดูแล้วมันจะสูงเกินนะฮะ สูงเกินมันก็ต้องเป็นไม้บัณฑิตนะครับผม <laughs> อันนี้เราจะทำเป็นทรงต้น แล้วก็ มีซากนะครับเป็นไม้ต้นแล้วก็มีซากนะครับก็จะดูเก่าแก่ดู แบบ คลาสสิก นะฮะ ให้อรรถรสในการสร้างบอนไซมากกว่า ที่เราจะทำ เป็นไม้ทรงสูงนะฮะ ไม้ทรงสูงถ้าฟอร์มไม่ได้ถ้ากิ่งไม่ได้ก็จะเป็นกลายเป็นไม้ธรรมดาไปนะครับ ครับผมก็เหลือที่จะ ทำเป็นซากนะครับแต่คลิปมันจะยาวไปนะครับผม วันนี้ก็จะ ให้เพื่อนๆดูแค่นี้นะครับ ครับผมสวัสดีครับ